สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววารินทร์ สัตยากร นักศึกษา ปวส สองทับสิบสอง นะคะ สาขาแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายเรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่มีการทำงานแบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เหมือนสมองกล สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ที่ง่ายและซับซ้อนของโปรแกรมได้ ซึ่งหมายถึงการนับหรือการคำนวณพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตสถานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ให้ความหมายของคอมพิวเตอร์ไว้ว่า เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติทำหน้าที่เหมือนสมองกล ใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ที่ง่ายและซับซ้อนโดยวิธีทางคณิตศาสตร์ ขั้นตอนการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์แบ่งเป็น สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การรับข้อมูล สอง การประมวลผล และ สาม การแสดงผลลัพธ์ค่ะ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์และหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์มีวงจรการทำงานพื้นฐาน สี่ อย่าง คือ หนึ่ง ส่วนรับข้อมูล ส่วนรับข้อมูลสามารถแบ่งออกได้เป็น หนึ่ง คีย์บอร์ด ซึ่งคีย์บอร์ดจะมีลักษณะเป็นปุ่มตัวอักษร เหมือนปุ่มเครื่องพิมพ์ดีด จะรับข้อมูลจากการกดแป้นแล้วทำการเปลี่ยนรหัสเพื่อส่งต่อไปยังคอมพิวเตอร์ แป้นพิมพ์ที่ใช้ในการป้อนป้อนข้อมูลจะมีจำนวนตั้งแต่ ห้าสิบ แป้นขึ้นไป ซึ่งระบบรับรหัสตัวอักษรที่ใช้ในทางคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่จะเป็นรหัส เจ็ด หรือ แปด บิตค่ะ กล่าวคือเมื่อมีการกดแป้นพิมพ์ แผงแป้นอักขระจะส่งรหัส เจ็ดถึงแปด บิตนี้เข้าระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนที่สองคือเมาส์ เมาส์จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นทำหน้าที่ป้อนข้อมูลนะคะ ทั่วไปจะเป็นเห็นเป็นใช้ในการควบคุมลูกศรบนหน้าจอคอม การประมวลผลนะคะ ส่วนประกอบของการของคอมพิวเตอร์ที่จะขาดไม่ได้เลยคือหน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า processor หรือชิป นับเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากที่สุดของฮาร์ดแวร์ เพราะมีหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามาทาง Input ตามชุดคำสั่ง สาม ส่วนการแสดงผลนะคะ ส่วนการแสดงผลจะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หน่วยแสดงผลชั่วคราว เช่นหน้าจอ อุปกรณ์ฉายภาพ และอุปกรณ์เสียงค่ะ หน่วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือหน่วยความจำหลัก หน่วยความจำหลักนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจดจำข้อมูล และลงโปรแกรมต่างๆ ที่อยู่ระหว่างการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ บางครั้งอาจเรียกว่าหน่วยเก็บข้อมูลหลักก็ได้นะคะ ซี พี ยู ซี พี ยู คืออุปกรณ์ตัวหนึ่งที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นในการทำงานของคอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจเรียกว่าเป็นหัวใจของคอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้ เพราะ ซี พี ยู นั้นเป็นตัวควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงที่ต่อร่วมกับคอมพิวเตอร์ หน้าที่ของ ซี พี ยู คือ เป็นหัวใจหลักในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์โดยพื้นฐานแล้ว ซี พี ยู ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลเชิงคณิตศาสตร์และข้อมูลเชิงตรรกะเท่านั้น อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะคะหนึ่งคือจอภาพ จอภาพแบบแบ่งออกเป็นสองอย่างคือหนึ่งจอ ซี อาร์ ที จอ ซี อาร์ ที ซึ่งมักจะเห็นได้ทั่วไปตามคอมตั้งโต๊ะนะคะ จะมีลักษณะจอภาพที่จะคล้ายกับ แบบเคสนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะมีลักษณะหนานะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือจอแบบ แอล ซี ดี จะมีลักษณะแบนยาวนะคะ ซึ่งบางรุ่นนี้จะสามารถสัมผัสได้ค่ะ อย่างที่สองคือเคส เคสคือโครง โครงหรือกล่องสำหรับใส่อุปกรณ์นะคะ ของคอมพิวเตอร์ไว้ภายใน ซึ่งเรียกชื่อและขนาดของเคสแตกต่างกันออกไป สาม power supply เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายกระแสไฟนะคะ ให้กับคอมพิวเตอร์ ซึ่งถ้าคอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะๆนั้น เช่น ฮาร์ดดิสก์ ซี ดี รอม ROM drive ดี วี ดี drive ก็ควรเลือก power supply ที่มีจำนวนวัตต์สูงนะคะ คีย์บอร์ดก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้สำหรับคีย์ข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ได้พูดไปแล้วนะคะ เมาส์ เมาส์ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวชี้หรือเรียกว่า pointer นะคะ ซึ่งอาศัยการเลื่อนเมาส์แทนปุ่มกดทางคีย์บอร์ดนะคะ อย่างที่สองคือเมนบอร์ด เมนบอร์ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่นะคะ ที่รวมเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่สำคัญสำคัญมาไว้ด้วยกัน การทำงานของอุปกรณ์นะคะ ภายใน พี ซี ทั้งหมดจะมีลักษณะเป็นแผ่นรูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จบด้วยที่แรม แรมนะคะ แรมย่อมาจากอ่า <laughs> Random Access Memory นะ นะคะ เป็นหน่วยความจำหลักแต่ไม่ถาวรนะคะ อ่าซึ่งจะต้องมีไฟมาหล่อเลี้ยงอุปกรณ์นะคะ ในการทำงาน โดยถ้ากำหนด ถ้าการเกิดไฟไฟฟ้ากระพริบหรือว่าดับนะคะ ข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ในหน่วยความจำก็จะหายทันที ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ